ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
มูลนิธิร่วมกตัญญูเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานตอบรับนโยบายคนไทยต้องทำ ซี พี อาร์ เป็นณมูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานบางพลีเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า นายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งแรกของจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขาธิการให้การต้อนรับณมูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานบางพลีตำบลบางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานจัดตั้งขึ้นเพื่อร่วมกันสร้างรากแก้วความรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานให้กับภาคประชาชนตอบสนองนโยบายของภาครัฐที่มีความต้องการให้คนไทยมีความรู้ความสามารถในการทำ ซี พี อาร์ เป็นจำนวน สิบ ล้านคนภายใน สาม ปีรวมทั้งเพื่อช่วยลดการสูญเสียชีวิตของประชาชนเบื้องต้นได้อย่างทันท่วงทีแม้ว่าการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานจะมีความสำคัญแต่ในประเทศไทยมีผู้ที่ผ่านการอบรมทางด้านนี้น้อยกว่าร้อยละหนึ่งของประชากรทั้งประเทศดังนั้นการช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการลดการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นโดยวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งเร่งด่วนที่ควรได้รับการแก้ไขพัฒนาให้มีประสิทธิภาพซึ่งดอกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูเล็งเห็นถึงปัญหาและความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งจึงมีแนวคิดให้พัฒนาบุคลากรของมูลนิธิทางด้านการกู้ชีพศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศจนมูลนิธิเข้าสู่ระบบการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่ห้า ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกู้ชีพและอาสาสมัครที่มีความรู้ระดับ อี เอ็ม อาร์ จนถึง อี เอ็ม ที บี เป็นจำนวนมากซึ่งบุคคลเหล่านี้นอกจากจะเป็นกำลังในการช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกต้องและทันท่วงทีแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ภาคประชาชนเยาวชนรวมถึงอาสาสมัครและบุคลากรในสังกัดของมูลนิธิรวมถึงพี่น้องเครือข่ายได้อีกด้วยปัจจุบันมูลนิธิร่วมกตัญญูได้มีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรโดยมีครูผู้สอนการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานผู้ช่วยครูผู้สอนครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในประกาศสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมีความพร้อมในการจัดฝึกอบรมและมีทรัพยากรต่างๆสื่อและอุปกรณ์การเรียนการสอนมีสถานที่เหมาะสมต่อการฝึกอบรมเพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับผู้ปฏิบัติการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินและประชาชนที่สนใจให้สามารถช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น ในส่วนของภาคประชาชนและหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนโรงเรียนชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการสามารถติดต่อเพื่อเรียนหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานได้ฟรีและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียงต่อไปทั้งนี้สามารถติดต่อมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ถึง เจ็ด สายด่วนแจ้งเหตุมูลนิธิร่วมกตัญญู ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร่วมกตัญญูฟาวเดชั่น ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.